ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้มาถึงชุดที่ชื่อว่า The Mahabharata Oracle นะคะ ก็มาออกแนวแขกๆ แนวแบบฮินดู แนว ต่างชาติกันนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นชุดที่ลังเลลังเลมากๆเลยค่ะ เพราะว่าราคาจะค่อนข้างสูงมากๆเลยสำหรับชุดนี้นะคะ ชุดนี้เนี่ยมีไพ่ทั้งหมดแค่ สามสิบหก ใบเท่านั้นเองเป็น Oracle นะคะ แล้วก็ราคาจะค่อนข้างสูง เลยทำให้ลังเลมากๆเลยนะคะว่าจะคุ้มไหม <laughs> จะคุ้มไหมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูชุดนี้กันดีกว่าค่ะ ว่าจะมีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนนะ แล้วก็เหมาะแก่การที่จะสะสมหรือเปล่านะคะ อันนี้ เดี๋ยวมาดูกัน ชุดนี้เนี่ยมาจากที่ Asia Books ค่ะ พอดีว่า เอ่อ เขามีลดราคาอยู่นะคะ ช่วงนี้ <laughs> จะเรียกว่าลด ลดราคาไหม มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ก็เลยแบบ อ่ะ ตัดสินใจรับมานะคะ เดี๋ยวมาแกะดูกัน กล่องจะเป็นสีดำด้านนะคะ เป็นแบบด้านนะ แล้วก็นี่มีรูปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอเปิดกล่องกันนะคะ Unbox กล่องเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นฝาฟลิปแบบนี้เลย หลังๆมาเนี่ยก็จะเห็นกล่องที่เป็นออกแนวแบบนี้นะคะ เปิดด้านข้างแบบฝาฟลิปแบบนี้นะคะ ว้าว นี่ค่ะผู้แต่งนะคะ อ่านว่าอะไรอะ กีตะ กีตะ Rush เอ่อ has been deeply attuned with all things esoteric esoteric นะคะ from the an early age as the daughter of an insightful palmist she has embedded อืม อันนี้ก็จะเล่าประวัติเลยนะคะ คือปกติประวัติก็มักจะไปอยู่ในตัวคู่มือใช่ไหม แต่ว่าชุดนี้เนี่ยเขามีการเอา เอ่อ ประวัติของผู้แต่งเนี่ยมาไว้ในหน้าของ เอ่อ หน้าปกเลย <laughs> หน้าปก หน้ากล่องเลยนะคะ อ่า นี่เห็นภาพแล้วเนาะ สวยงามเนาะ โอเค ด้านในก็เป็นภาพแบบขนาดแบบค่อนข้างชัดเจน และภาพก็ชัดเจนด้วยนะคะเนี่ย ในคู่มือนะคะ แล้วก็จะมีความหมาย เอ่อ มีชื่อไพ่อยู่ตรงนี้นะคะ ชื่อ ชื่อไพ่ไหม เดี๋ยวก่อน เอ่อ ไม่น่าจะใช่ชื่อไพ่ เพราะชื่อไพ่จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นแบบชื่อคนแหละ แล้วก็ความหมายจะอยู่ในหน้าไพ่เลยนะคะ จะ จะอยู่ในการ์ดแต่ละใบนั้นเลย ว่าหมายถึงใคร เอ่อ หมายถึงอะไรนะคะ คือความหมายอยู่ในไพ่ แต่ว่าในตัวคู่มือก็จะเป็นชื่อของภาพนั้นๆ ชื่อของคนในภาพนั้นนะคะ ตัวละครในภาพนั้น เนี่ยค่ะ กฤษณะเนาะ กฤษณะ ก็คือพระกฤษณะนั่นเองนะคะ เอ่อ อันอื่นๆเนี่ยไม่กล้าอ่าน เดี๋ยวอ่านผิดนะคะ ก็เรียกว่าถ้าใครชอบในแนวของ เอ่อ เทพทางฮินดูอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เอ่อ ไม่ใช่เทพ ขอโทษ เอ่อ เรียกว่าอะไรดี ในเรื่องของมหาภารตะใช่ไหม อ่า จะเป็นตัวละครในนั้นนะคะ ตัวละคร <chuckles> เนี่ยค่ะ ในชุดนี้ก็เรียกว่าตัวละคร เรียก ขอ ขอใช้ว่าเป็นตัวละครแล้วกันนะคะ คือตัวละครแต่ละตัวในหน้าไพ่เนี่ยค่ะ ก็จะมี เขาเรียกอะไรดี อยู่ในเรื่องราวของมหาภารตะนะคะ แล้วก็จะเป็นความหมายของตัวละครนั้นๆด้วยนะคะ อย่างอันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของ Warrior อย่างเงี้ยค่ะ อืม คนนี้ก็จะเป็นแบบตัวแทนของ Strength นะคะ ก็จะบอกถึงลักษณะ ทีนี้ถ้าจะอ่านให้สนุกมากขึ้น คิดว่าน่าจะต้องรู้เรื่องราวเหล่านี้นะคะ รู้ว่าตัวละครเหล่านี้เขาคือใครอะไรยังไงนะคะ เราถึงจะเข้าใจในส่วนของตัวความหมายของไพ่ของการ์ดใบนี้ เอ่อ แต่ละใบได้อย่างดีนะคะ โอเค แล้วก็อันนี้ก็จะมีการเกริ่นนำเนาะ แล้วก็พูดถึงวิธีการพัฒนาทางด้านของจิต ด้านของ เอ่อ พลังจิต ด้านของจิตนะคะ อย่างอันนี้เป็น clairvoyance จะทำยังไง เป็นความสามารถที่จะเห็นได้เหมือนกับ อ่า เขา ถ้าเรียกก็คือประมาณว่าตาทิพย์อย่างเงี้ยค่ะ จะพัฒนายังไงนะคะ ก็จะมีวิธีการแบบหลากหลายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของอันนี้จะเป็นสเปรดของไพ่ เป็นตำแหน่งไพ่นะคะ ก็จะมีแบบที่เป็นแบบสามใบ มีแบบสี่ใบด้วยนะคะ พูดถึงอะไรเนี่ย แล้วก็ Celtic Cross นั่นเองนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสิบใบอย่างนี้ อืม โอเค มีอะไรอีกนะ Main Character อ่า อันนี้เขาก็จะบอกว่าตัวละครแต่ละตัวเนี้ยคือใครยังไงบ้าง เขาเป็นใคร อ่า อันนี้ก็จะอธิบายไว้นะคะ แล้วก็มาเป็นความหมายของตัวไพ่ อืม ทั้งหมดที่เราบอกก็คือ สามสิบหก ใบเนาะ แล้วก็ อ่า ด้านหลัง ด้านหลังมีแบบ reference ด้วยนะคะ อ่า โอเค ว่าใครเป็นคนวาด เนี่ย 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 มี artist อยู่ด้านหลังนี้นะคะ แสดงว่าใช้ผู้วาดเนี่ยหลากหลายคนมากๆเลยนะคะ ก็สามารถไปดูจากด้านหลังตรงนี้ได้ว่ามีใครวาดบ้างนะ โอเค คู่มือเขาก็เรียกว่ากระชับดีค่ะ ไม่ได้แบบมีเว่นเวอร์เยินเยอนะคะ เดี๋ยวเรามาดู อู้ มีโอมด้วยนะคะ นี่นี่ ด้านหลังของไพ่จะเป็นรูปนี้นะคะ เป็นรูปโอมเนาะ แล้วก็มาในที่ล็อกไพ่แบบนี้เป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็มาดูด้านหน้า อ๋อ ขอบทองค่ะ ไพ่เป็นขอบทอง นี่นี่นี่ ขอบทองนะคะ แล้วก็ด้านหน้าของไพ่ค่ะ อืม ตัวไพ่อะค่ะ มีความหนานะ มีความหนา แล้วก็แข็งแรงมากเลยนะคะ ขนาดเนี่ย ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะคะ ด้านกว้างด้านนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะหยิบจับได้ค่อนข้างสะดวก แล้วก็ด้านยาวเนี่ยก็คือจะไม่ได้ยาวจนเกินไปนะคะ เป็นขนาดที่กระทัดรัดนั่นเอง อ่า แล้วก็ตัวไพ่เนี่ยค่ะ จะไม่จากเขาเรียกว่าอะไรดี อาบ เอ่อ เคลือบ เคลือบมันนิดนึงนะคะ อาบมันนิดนึง แต่ไม่ได้แบบเป็นแบบวาวขนาดนั้นนะคะ ไม่ได้แบบเคลือบเงาขนาดนั้น โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของไพ่เขากันนะคะ นี่ใบแรกพูดถึงเป็นเรื่องราวของ power นะคะ ใบแรก อืม ลูกศรง้างขนาดนี้เลยนะคะ ก็มีแรงที่จะส่งไปส่งให้ลูกดอกเนี่ยมันออกไปได้อย่างแรงมากๆเลย ดูจากลักษณะการง้างไปนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะมีความหมายในเรื่องราวของ power นะคะ อ่า แล้วก็ในส่วนของใบ โอ้โห หนามากจริงๆนะเนี่ย ตอนแรกนึกว่ามันสองใบติดกันนะคะ อ่า invisible invisible โอ้ คนนี้ นี่ลูกธนู คนนี้ยิง <laughs> ไม่ใช่ แล้วก็มี desire ความปรารถนานะคะ อืม ดูดู ภาพวาด ออกไปคนละแนวเลยเห็นไหม เพราะอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะ ตามที่เราดูในคู่มือเนี่ย คนวาดจะเป็นคนละคนกันนะคะ นี่เห็นไหม shelter นี่ โอ้ เหมือนในการ์ตูนที่เราดูเลยเนาะ warrior นี่ค่ะ ลักษณะของภาพก็แตกต่างกันไปนะคะ นี่ อืม อันนี้อะไร greed expertise strength นะคะ intuition โอ้ เป็นเหมือนแบบว่า เป็นคนที่แบบมีเซนส์อย่างรู้อะไรอย่างงี้ gratitude balance นะคะ โอ้ เขายืนแบบเหมือนกับอารมณ์แบบท่าโยคะเลยนะคะ รักษา balance ให้ดีๆนะคะ อันนี้จะเป็น universe อ่า ถ้าเราดูจากตรงเนี้ย เราจะไม่ทราบเลยว่าหน้าไพ่อะเขาหน้าไพ่แต่ละใบเนี่ยคือใครนะคะ ตัวละครพวกนี้ ก็จะต้องไปดูในคู่มือ ในคู่มือก็จะมีบอกตัวละครเอาไว้ว่าคนนี้คือใคร ตัวนี้ชื่ออะไร ตัวนี้ก็จะเป็น Ego นะคะ อ่า Beauty โอ้ สวยไหม สวยไหม <laughs> เอาจริงๆก็แอบรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมดูภาพเขาไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ <laughs> นะคะ อ่า อันนี้ Gift อืม โอ้ แปลกเชียวนะคะ อันนี้คืออดทนรอคอยนะเนี่ย อืม Self Study Justice Trickster อ๋อ Infinity นะคะ Ambition Impartial โอเค ก็ทั้งหมด สามสิบหก ใบนะคะ แล้วก็ได้ผลงานของศิลปินที่หลากหลายมากๆเลยนะคะ อ่า ในส่วนของการสับไพ่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ ก็สับได้โอเคเลย ด้วยตัวกระดาษเขาอะค่ะ มันไม่ได้ลื่นมากขนาดที่แบบหยิบจับลำบากนะคะ แล้วก็ไซส์เขาเนี่ยขนาดของเขามีความที่แบบเรียกว่า เอ่อ กระชับมือนะคะ ทำให้เราสามารถที่จะสับไพ่ได้ง่าย หยิบไพ่ได้ง่ายนะคะ แล้วก็ในการกรีดไพ่เนี่ยยังคงมีติดอยู่บ้างนะ อ่า โอเค ก็สำหรับไพ่ชุดนี้นะคะ เอิ่ม ราคาเนี่ยมันจะขึ้นขึ้นลงลงเนาะ ต้องบอกว่าอย่างนั้น บางทีก็อยู่ อืม ประมาณสัก เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพัน กว่านะคะ ก็ราคาอยู่ประมาณนี้ เท่าที่เราเคยดูเนาะ อ่า ชุดนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่สำหรับคนที่ชอบแนวนี้ ชอบเรื่องราวของมหาภารตะนะคะ ก็คิดว่าน่าจะถูกใจในส่วนของตัวละคร แล้วก็ถ้าใครที่ศึกษาเรื่องราวพวกนี้น่าจะถนัดในเรื่องของตัวละครต่างๆ แล้วเราคิดว่าพอเรารู้เรื่องของตัวละครแต่ละตัวแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถที่จะแปลไพ่ออกมาได้ง่ายมากขึ้นนะคะ อย่างนี้ อ่า ในเรื่องราวของ intuition เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงก็ได้เนาะ สิบหก เบอร์ สิบหก เขาหมายถึงอะไรนะคะ อ่า อันนี้ค่ะ อ่า gift with the power of intuition and inner knowledge เป็นความรู้ภายในนะ หรือว่า sense นั่นเองอะนะคะ แล้วก็ เอ่อ เขาสามารถที่จะ tap into the collective unconscious through clairvoyance telepathy telepathy ก็เหมือนแบบโทรจิตอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> โอเค อืม พูดถึงอะไรเนี่ย This card indicate access to metaphysical information นะคะ การเปิด channel สำหรับ เอ่อ ในเรื่องของการสื่อสารนะ อ่า อาจจะต้องการให้เรามีการสื่อสาร เอ่อ มี มีเรื่องราวของการสื่อสารหรือเปล่า Trust in your inner voice คือเหมือนกับให้เราเนี่ยเชื่อมั่นในเสียงภายในของเรานั่นเองนะคะ เชื่อมั่นใน sense เชื่อมั่นใน intuition ของเรานั่นเองนะคะ อืม โอเค เออ ใบนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เออ อ่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นความหมายของไพ่นะคะ วิธีการใช้จะใช้คล้ายๆกันกับไพ่ชุดอื่นๆที่เราเคยดูกันนั่นแหละ Oracle ชุดอื่นๆนะคะ เออ หรือว่าใครอยากจะใช้แบบ เอ้ย งั้นลองดูแบบอดีตปัจจุบันอนาคตก็ได้นะ ก็ลองดูนะ อันนี้ หรือว่าเป็นเรื่องราวของสิ่งที่เราตั้งใจมุ่งหวังหรือคาดหวังไว้นะคะ มันมีอะไรที่เป็นสิ่งที่เราต้อง concern ไหม แล้วก็ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงในเรื่องราวแต่ละเรื่องราว อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเป็นแบบสี่ใบเนาะ โอเค ก็ชุดนี้เป็นอีกหนึ่งชุดที่ เอิ่ม เอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นมหาภารตะนะ ถ้าใครชอบเรื่องราวนี้ก็ลองดูนะคะ อันนี้เราซื้อมาจากที่ Asia Books นะ แล้วก็ Bookdepository ก็ยังคงมีอยู่ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูได้นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วเนาะ บ๊ายบายค่ะ